วัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมเมธีแซ่ตั้งนะครับจากหอสมุดแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำการใช้งาน LINE Notify นะครับมาเป็นตัวช่วยในการแจ้งเตือนในเวลาที่มีผู้ใช้นะครับเข้ามากรอกข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนการส่งคำร้องผ่าน Google Form ของเรานั่นเองนะครับ
รบกวนนิดนึงคุณเมธีอยู่ที่หลายๆคนหรือเปล่าคะถอดแมสได้ไหมคะพอดีฟังไม่ค่อยถนัด
ครับ
<laughs> ว่า
ได้ยินเสียงใช่ไหมครับชัดเจนอยู่ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเข้าไมค์หรืออะไรมันคือมันจะอุ้ยโอเค
ได้ ได้ได้ครับได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
จะ ได้ยินค่ะโอเคชัดขึ้น
โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ พี่ๆเห็นหน้าจอชัดเจนไหมครับในส่วนนี้
เจนค่ะ
โอเคครับ
ชัดเจน
ครับผมต้องก่อนอื่นนะครับก็ขออธิบายเกี่ยวกับ LINE Notify ก่อนนะครับLINE Notify เนี่ยคือบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติของ LINE นะครับสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับและยังสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดโปรเจกต์ที่ต้องการส่งข้อความแจ้งเตือนไปยัง LINE กลุ่มหรือว่า LINE ส่วนตัวของเราได้นั่นเองนะครับ ซึ่งหอสมุดของเรานะครับก็จะมีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติอันนี้นะครับมาช่วยในการ รับคำขอจากนักศึกษานะครับในเวลาที่นักศึกษาเนี่ย ส่งคำขอขอใช้บริการต่างๆของหอสมุดนะครับเข้ามาทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตอบรับคำขอของนักศึกษาได้อย่างรวดเร็วครับ ซึ่งข้อดีของ LINE Notify นะครับคือการแจ้งเตือนแบบ Real Time นะครับ มีการระบุรายละเอียดของข้อมูลในเวลาที่แจ้งเตือนนะครับแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้กับหลายแพลตฟอร์มด้วยนะครับ โอเคครับลำดับถัดมานะครับผมจะ เริ่มเข้าสู่กระบวนการทำเลยนะครับถ้าในส่วนนี้นะครับผมพูดเร็วไปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องมือที่เราจะใช้งานกันในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันนะครับก็จะได้แก่1นะครับ Internet Browser นะครับพี่ๆนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง Google Chrome Firefox Microsoft Edge หรือว่า Safari ได้เลยนะครับ2นะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Line นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง Mobile Version แล้วก็ PC Desktop Version ได้เลยครับ ครับ ลำดับแรกนะครับเรามาเริ่มกันที่การสร้างหรือว่า create Google Form ของเราก่อนนะครับหากพี่ๆเนี่ยมี Google Form ของเดิมอยู่แล้วนะครับก็สามารถดึงกลับมาใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้าง Google Form สักหนึ่ง Google Form นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้เห็นหน้าจอของผมไหมครับ
ค่ะเห็นค่ะ
โอเค ตอนนี้ผมจะทำการ create Google Form ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นสำหรับใช้ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ โดยเขตข้อมูลที่ผมต้องการนะครับ ก็จะมีชื่อแบบง่ายๆนะครับ ชื่อนามสกุล สังกัดหน่วยงาน แล้วก็อีเมลเบอร์โทรติดต่อเท่านั้นนะครับ หากพี่ๆก็สามารถทำไปพร้อมๆผมได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ ผมจะตั้งชื่อว่า register ก็ได้นะครับ โอเค ก็ได้ครับ โอเคข้อมูลที่ต้องการก็จะมีชื่อนามสกุลครับผม ชื่อนามสกุล สังกัดหน่วยงานนะครับ เบอร์โทรติดต่อ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นอีเมล สักครู่นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรามี Google Form ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อการทำงานระหว่าง Google Form และ LINE Notify เข้าด้วยกันนะครับ เราจะใช้ Google Apps Script นะครับมาเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างการทำงานนะครับให้เรานะครับสังเกตด้านมุมทางขวา ของ Google Form นะครับ จะมีเมนูเพิ่มเติมนะครับ ให้เราทำการคลิกที่เมนูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ครับผมนับจาก ลำดับที่ 3 นับจากท้ายที่สุดนะครับ จากนั้นนะครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ <laughs>
ครับผมจากนั้นนะครับก็
ดูตื่นเต้น
<laughs> จากนั้นนะครับก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้า Google Apps Script ของเรานะครับ ในหน้า Google Apps Script นะครับก็จะมีสคริปต์ตัวอย่างหรือว่า
อืม
sample script เนี่ยให้เราขึ้นมานะครับ ให้เราทำการ select ทั้งหมดนะครับ หรือว่า Ctrl A ได้เลยนะครับ แล้วก็ลบออกได้เลยนะครับ
อืม
ซึ่งสำหรับสคริปต์ที่เราจะใช้กันในวันนี้เนี่ยผมก็จะทำใส่ลิงก์ที่เป็นGoogle Doc ไว้ให้แล้วนะครับ พี่ๆนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ทางช่องคอมเมนต์ใน Zoom นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะส่งให้ทางช่องคอมเมนต์นะครับ จะเป็นลิงก์ที่เข้าสู่ Google Doc นะครับ พี่ๆสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับเข้าไป Copy สคริปต์ที่เราจะใช้กันได้เลยนะครับ ซึ่งในหน้าสคริปต์เนี่ยผมได้เตรียมข้อมูลไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับทำการ Ctrl A หรือว่าเลือกทั้งหมดได้เลยนะครับ แล้วทำการ Copy นะครับมาวางในหน้า
ฮัลโหล
Google Apps Script ของเราได้เลย
ฮัลโหลค่ะ
โอเคครับ อันนี้เห็นชัดเจนใช่ไหมครับในหน้า Google Apps Script นะครับ ถ้าพี่ๆทำไปพร้อมๆกับผมเนี่ยถ้าถึงหน้านี้แล้วก็
ค่ะเห็นค่ะ
หรือว่าติดในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ลำดับถัดมานะครับจะมี จุด 3 จุดนะครับ ที่เราจะต้องสังเกตหรือว่าแก้ไขนะครับ
โหลค่ะ
จุด 3 จุดที่เราจะต้องสังเกตนะครับลำดับที่1นะครับจะเป็นจุดyour Google Form ID นะครับ จุดนี้นะครับเราจะต้องนำ
ของ
Google Form ID เนี่ยมาใส่ในช่อง
ช่วงแปดโมง ถึง 8 โมงว่างไหม
ข้อมูลนี้ของเรานะครับ จุดที่2นะครับก็คือการ กำหนดข้อความที่ต้องการให้แจ้งเตือนนะครับ
โอเคงั้นเป็น 8:45
ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดเป็นชื่อของ Google Form หรือไม่ก็ตามที่เราสะดวกได้เลยนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว
ลำดับที่3นะครับจะเป็น
ค่ะ
your Line Group Token นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น โทเค็นของ LINE Notify นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ generate พร้อมๆกันนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราจะมาทำการ add your Google Form ID ใน Google Apps Script ของเรานะครับ ให้เรานะครับกลับไปที่ Google Form ของเราอีกครั้งนะครับ สังเกตจากลิงก์หรือว่า URL ด้านบนนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะมี Google Form ID ของเราอยู่ ให้เรานะครับ ทำการ select ตั้งแต่ตัว D แล้วก็ slash นะครับ
เพิ่งเริ่ม
ไปจนถึงslash คำว่า edit นะครับ ให้ copy ถึงในส่วนนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาวางในเครื่องภายในเครื่องหมาย apostrophe นะครับ ได้เลย โอเคครับ เราก็จะได้ในส่วนของ Google Form ID มาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ มีพี่ๆที่ทำตามอยู่ไหมครับถ้ามีติดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ลำดับถัดมานะครับ คือการกำหนดข้อความแจ้งเตือนนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดเป็นชื่อเดียวกับ Google Form ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะกำหนดเองก็ได้นะครับ ตามสะดวก ผมก็กำหนดเป็นfor test นะครับ ซึ่งจะเป็นชื่อเดียวกับ Google Form เลย มาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับ 2 จุด ลำดับถัดมานะครับ คือการเชื่อมต่อการทำงานระหว่าง Google Form กับ LINE Notify เข้าด้วยกันนะครับ เราจะทำการไป generate token นะครับของ LINE กลุ่มของเรานั่นเองครับ เพื่อให้ Google Form นี้นะครับไปแจ้งเตือนในเวลาที่มีคนนะครับมา submit form ของเรา ไปยัง LINE กลุ่มนะครับ ให้พี่ๆทุกคนนะครับ ไปที่ Google ได้เลยนะครับ จากนั้นค้นหาคำว่า LINE Notify นะครับ โอเค จากนั้นเลือกที่ LINE Notify ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบครับผม โอเค จากนั้นทำการล็อกอินได้เลยครับ ของผมก็ทำการยืนยันก่อนนะครับ สักครู่นะครับ เมื่อเราทำการล็อกอินที่หน้าเว็บไซต์ LINE Notify เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี ID LINE ของเรานะครับ ขึ้นอยู่บริเวณมุมขวาด้านบนนะครับ ให้เราทำการคลิกที่ชื่อ LINE ID ของเรานะครับ จะมีเมนู dropdown ที่ซ่อนอยู่ในส่วนนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกที่เมนู My Page ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาได้เลยนะครับ ถ้าเคยทำอยู่แล้วก็จะมีรายการที่เรา ทำการ generate token ไว้อยู่ใน LINE Group นะครับโอเคลองกด disconnect ไปก่อน จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาในด้านล่างนะครับ จะมีเมนู generate token นะครับ ให้พี่ๆทุกคนนะครับคลิกที่เมนู generate token ได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้ทำการกำหนดชื่อนะครับของ LINE Notify เราจะกำหนดเป็นชื่อเดียวกับ Google Form ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกำหนดเป็นชื่อเดียวกับ Google Form ได้เลยนะครับ for test นะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถกำหนดได้ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนแบบ1ต่อ1หรือว่าให้ LINE Notify เนี่ยแจ้งเตือนเฉพาะเราก็ได้นะครับ หรือว่าเรา กำหนดนะครับให้แจ้งเตือนไปยังกลุ่มนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเราต้องอยู่ภายในกลุ่มนั้นด้วยนะครับ ผมก็มีกลุ่มของผมนะครับ ที่ต้องการให้ LINE เนี่ย Notify นะครับแจ้งเตือนไปแบบอัตโนมัติ ผมก็ทำการ select ที่กลุ่มที่ผมต้องการให้ LINE Notify เนี่ยแจ้งเตือนได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาเนี่ยจะมีเมนู generate token นะครับ ด้านล่างสีเขียวๆในส่วนนี้นะครับก็
สอบถามเลยค่ะอันนี้เลือกได้กี่
ครับผม
account คะ
อีกกลุ่มใช่ไหมครับ
เลือกได้กี่กลุ่มค่ะใช่ใช่ค่ะ
ในกรณีนี้เนี่ยเราจะทำได้ทีละกลุ่มเท่านั้นครับผม
อ๋อถ้าเลือกส่งให้ตัวเองก็คือแค่ตัวเองเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าหากเราต้องการแจ้งเตือนไปยังกลุ่มอื่นได้เนี่ยเราก็สามารถใช้สคริปต์ตัวเดิมได้นะครับในส่วนนี้
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับจากนั้นนะครับทำการ Copy Line Token ได้เลยนะครับคลิกที่เมนู Copy นะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่หน้า Google Apps Script ของเรานะครับ ให้นำ Line Token นะครับมาวางแทนที่ในส่วนของYour Line Group Token ได้เลยนะครับ ให้อยู่ในเครื่องหมายฟันหนูนะครับ โอเคครับ ลำดับถัดมานะครับ เราจะทำการตั้งชื่อนะครับGoogle Apps Script ของเรา ผมก็ตั้งชื่อเป็นfor test ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับทำการเปลี่ยนชื่อ ลำดับถัดมานะครับ ให้เราทำการกดที่บันทึกโครงการหรือว่ารูปแผ่นดิสในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ทดสอบโดยการกดเรียกใช้งานหนึ่งครั้งนะครับ หน้า Google Apps Script เนี่ยจะทำการเด้งหน้า Pop up ให้เราล็อกอินหนึ่งครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค ก็ Google Apps Script นะครับ จะต้องใช้ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ ให้เราทำการกดตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยนะครับ จากนั้นให้ทำการล็อกอินด้วย Gmail หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าหากว่าปรากฏว่าลิงก์แจ้งเตือนแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราเลือกที่เมนูขั้นสูงได้เลยนะครับ หรือว่า Advanced นะครับ จากนั้นนะครับเลือกที่เมนู Go ไปที่for test นะครับ หรือว่าที่เขียนว่าวงเล็บไม่ปลอดภัยได้เลยนะครับ แล้วก็กดอนุญาตได้เลยครับ โอเค
ขอโทษครับน้องขอย้อนไปอีกนิดนึงครับพี่เพิ่งตั้งชื่อ
ครับผม ได้ครับ
save script
ครับผม ได้ครับโอเคแล้วก็กดเรียกใช้งานหนึ่งครั้งครับในส่วนตรงนี้ครับผม จะปรากฏหน้าเมนู Pop up ให้เราทำการล็อกอิน Gmail หนึ่งครั้งครับผม โอเคครับ มีพี่ๆติดตรงไหนไหมครับสามารถเปิดไมค์บอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะครับ
สอบถามเพิ่มเติมค่ะพอเรา Copy Token มาแล้วแล้วเรามาแปะในฟันหนูปุ๊บก็กด
ครับ ผม ครับผม
save เลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับกด save ครับผมแล้วก็กดเรียกใช้งานหนึ่งครั้งนะครับใช่ครับแล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ
ขอบคุณมากค่ะ เรียกใช้ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ โอเคครับอันนี้มีพี่ๆคนไหนติดตรงไหนไหมครับบอกได้เลยนะครับจะไปพร้อมๆกันนะครับ ครับผมถ้าไม่มีติดตรงไหนผมขอไปต่อเลยนะครับ ลำดับถัดมานะครับคือการกำหนดช่วงเวลาในการแจ้งเตือนนะครับ
ดีไม่ทันนะคะ
ครับผมไม่ทันส่วนไหนครับ
ตรง LINE Notify เลยอะ
อ๋อตรง LINE Notify นะใช่ไหมครับส่วนนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำการล็อกอินด้วยLine ID ของเรานะครับในส่วนนี้นะครับจากนั้นกดที่ชื่อ ID นะครับ แล้วก็เลือกที่ My Page ได้เลยครับผม จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับเลือกเมนู Generate Token ครับแล้วก็กำหนดชื่อครับผมกำหนดชื่อในส่วนนี้ได้เลย แล้วก็เลือก Line Group ที่เราต้องการให้ส่งแจ้งเตือนแบบอัตโนมัติไปนะครับ จากนั้นครับก็จะมีโทเค็นให้เรามา Copy ครับผม แล้วเราก็ทำการ Copy มาแปะที่ Google Apps Script ในส่วนของ Your Line Group Token ได้เลยครับ จะอยู่ที่บรรทัดที่ 17 นะครับ ในส่วนนี้ครับ เพื่อทำการ recheck นะครับ เราจะตรวจสอบว่าข้อมูลเราครบหรือไม่นะครับ ให้เราดูว่าเรามี Google Form ID แล้วหรือยัง เรามีข้อความที่ต้องการส่งแจ้งเตือนแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็ Your Line Group Token ครับ โอเคครับมีพี่ติดตรงไหนอีกไหมครับ
ครับขออนุญาตท่านวิทยากรนะครับ
ครับ
ก็ไม่ เดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดไม่ทันเนี่ยเข้าใจว่าได้มีการบันทึกไว้นะเดี๋ยวน้องมวยอาจจะต้องส่งให้ในไลน์อีกทีหนึ่งจะได้ดูซ้ำได้ครับขอบคุณนะ
อ๋อครับ อ๋อ ครับลำดับถัดมานะครับผมจะทำการกำหนด trigger นะครับ ให้พี่ๆนะครับสังเกตเมนูในแถบด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกที่เมนู trigger นะครับ โอเคครับจากนั้นนะครับในส่วนนี้นะครับให้เราทำการเลือกที่เครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็เพิ่ม trigger นะครับจะอยู่ที่มุมด้านล่างขวานะครับสีน้ำเงินทำการคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนที่เราจะต้องเปลี่ยนเนี่ยคือจะอยู่ในลำดับที่ท้ายสุดนะครับเราจะให้แจ้งเตือนเมื่อไหร่นะครับก็คือเมื่อเปิดฟอร์มหรือว่าเมื่อส่งฟอร์มแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะเลือกเป็นเมื่อส่ง Google Form นะครับหรือว่าผู้ใช้เนี่ยกด Submit Form ครับ ลำดับถัดมานะครับก็จะเป็นการกำหนดว่าเราจะให้แจ้งเตือนแบบทันทีหรือไม่แจ้งเตือนแบบทุกชั่วโมงหรือว่าแจ้งเตือนแบบทุกวันนะครับ ให้ทำการเลือกที่ แจ้งเตือนแบบทันทีนะครับหลังจากกด Submit Form จากนั้นกดบันทึกได้เลยนะครับ ก็จะมีGoogle Apps Script ก็จะให้เราล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการล็อกอินที่ Gmail ของเราได้เลยนะครับ เลือกเมนูขั้นสูงเหมือนเดิมได้เลยนะครับ จากนั้นกดที่ go to for test unsafe ได้เลยนะครับในส่วนนี้ จากนั้นกดอนุญาตนะครับได้เลย ในส่วนนี้นะครับก็ เราได้ทำการกำหนด trigger เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดมานะครับคือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์อีกหน้าจอหนึ่ง โอเคครับเราจะกลับมาที่ โอเคครับ เราจะกลับมาที่ LINE กลุ่มของเรานะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่ LINE กลุ่มนะครับอันนี้เห็นหน้าจอ LINE ผมไหมครับ รบกวนสอบถามครับว่าพี่ๆเห็นหน้าจอ LINE ผมไหมครับในส่วนนี้
เห็นเมธีกำลังดื่มน้ำ
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่เห็นหน้าจอไลน์แล้ว
อ๋อโอเคแป๊บนึงนะครับ
เห็น ค่ะ
โอเคเห็นหน้าจอไลน์ไหมครับในตอนนี้
อ่ะเห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเค
โอเคครับจากนั้นนะครับให้เราไปที่ LINE กลุ่มของเราได้เลยนะครับจากนั้นนะครับเราจะทำการอัญเชิญ LINE Notify เข้ากลุ่มของเรานะครับให้เลือกที่ เมนูปุ่ม3ปุ่มนะครับแล้วก็เลือกที่เมนูเชิญได้เลยหรือว่า invite นะครับ ให้เราค้นหา Notify ก็ได้ครับโอเคจากนั้นทำการselect นะครับแล้วก็กดเชิญหนึ่งครั้ง ครับผม โอเคครับลำดับถัดมานะครับเราจะทำการ test ในการส่ง LINE Notify แบบอัตโนมัตินะครับเมื่อเราทำการกดส่งฟอร์มเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เราผมจะกลับไปที่ Google Form นะ โอ เคครับ โอเคครับตอนนี้เห็นหน้าจอ Google Form ของผมแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะเห็น
โอเคครับ ให้เรากดที่รูปดวงตานะครับโอเคเราจะทดสอบกรอก Google Form สักหนึ่งครั้งนะครับ สังกัดหน่วยงานโอเคที่คลิก เบอร์โทรติดต่อโอเค1 2 3 4อีเมลก็เป็นL โอเค อันนี้ผมน่าจะทำผิดก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคลองกดส่งหนึ่งครั้งได้เลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าจอ LINE ของผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้เห็นหน้าจอ LINE ของผมแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเราทำการกด submit form นะครับ ก็จะมีLINE Notify เนี่ยแจ้งเตือนเข้ามาที่กลุ่มของเราเลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ ที่ผู้ใช้เนี่ยกรอกฟอร์มของเราเข้ามาครับ โอเคครับ